สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินแนวแซ่บอีกแล้วนะครับตำซั่วหมูกรอบนะครับผมเอาหมูกรอบมาเฮ็ดนะครับผมอยากกินแคบหมูนั่นล่ะนะครับพี่น้องเนาะผักเฮามี ผักขาครับ เล็มเอานะครับพี่น้องฝนบ่ตกไรก็ได้แล้วก็มีผักบุ้งนะครับมีสะระแหน่นะครับมีแค่นี้ล่ะพี่น้องหิมะลงไม้ลงมือครับโอ้ยลืมเอากระเทียมโทนดองมาตัวนี้สนใจสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อขนมจีนปลาร้าแล้วก็กระเทียมโทนดองนะครับผมเนาะ อ่ะมา มื้อนี้บ่เที่ยงปานใดครับ พื้นเป็นเอียงๆจักหน่อยขออภัยหลายๆ อืม อากาศร้อนนี่คือเก่าล่ะพี่น้อง ร้อนคักร้อนแหน่มื้อนี้ แทบสิบ่มีลมแหมครับ สุดยอด ได้กินผักขา อันซุมนี่สิบ่ค่อยกรอบปานใดครับ เพราะว่า ผมคนลงในน้ำเลย อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม <laughs> บ่กรอบปานใดแล้ว มื้อนี้ไปพ้อหมูกรอบมา แคบหมู เนี่ย อันนี้สิบบาท อันนี้ก็สิบบาท เปรียบเทียบให้เบิ่ง ได้น้อยได้หลายตามความพึงพอใจในการบริโภคเลยครับ มักน้อยมักหลาย อืม ลมเริ่มมาจักหน่อย ผักบุ้งปลูกเอง อืม เปลี่ยนหม้องทันที อืม เดี๋ยวเร็ว แพนด้า
อยู่อะไร
หมากะฮ้อนเพราะหมาครับ ฮ้อนอยู่ยาก อากาศนี่แบบ ร้อนสุดๆ ขนาดน้ำก็ยังร้อนแหมพี่น้องเอ้ย อืม อากาศ ร้อนคักร้อนแหน่ มื้อนี้ กินอย่างเดียวบ่ค่อยเว้า เขาว่าพายุสิเข้าอีกเดะ วันที่ อั่น เท่าใดเกาะ จำบ่ได้ แต่ว่ามันก็ เป็นครึ้มๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าหั้งร้อนครับ โอ้ ครึ้มแต่ว่าร้อน งง งงแรง เนี่ย เพิ่งสิมาลมนี่ล่ะ ตอนนั่งอยู่ข้างล่างนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลมเลย อืม ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตาม รายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนสินค้านะครับ บ่ว่าสิเป็นปลาร้า ขนมจีน แล้วก็ กระเทียมโทนนะครับ มื้อนี้บ่ได้กินกระเทียมโทนนะครับพี่น้อง ฟ้าว เทิงฟ้าวเทิงร้อน นั่นล่ะนะครับ แล้วก็เลยลืมไปเลย ก็บ่ได้กินนะครับ มื้อนี้บ่ได้กิน ปกตินี่มื้อหนึ่งนี่ผมต้องกินจักสิบ เม็ดนะครับ สิบเม็ดขึ้นจั่งซี้นะครับ ขั้นต่ำอย่างน้อยก็คือต้องสิบเม็ดจั่งซี้นะครับ ก็เลย เอ่อ มันก็ดีต่อเจ้าของนำหั้นล่ะ เพราะว่ามันก็มีประโยชน์หลากหลาย สรรพคุณหลายนะครับ กระเทียมโทนไผไผก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับ แต่เราเอามาดองเพื่อว่าให้มัน กินง่ายนะครับ ให้มันกินง่ายขึ้น เอาลองเบิ่งโลดท้าโลดนี่ คัน กินดิบดิบเจ้ากินได้พอ หกเม็ดเนี่ย ส่งกระเทียมโทนดองให้ฟรีเลยผู้ใดกิน ส่งมาเลย ผู้ใดกินได้ แต่ผมว่าผมเป็นคนกินแท้แท้นี่ผมยังกินแค่ได้สามเม็ดหนึ่งแหม น้ำตาแตกเลยนะครับ กินมื้อนั้นกินกับก้อยเนื้อมื้อนั้นนะครับ เอ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ